เอ่ยอะไรเอ่ย อันนี้ก็น่าสนใจนะเพราะว่าสามารถต่อยอดไปขายความรู้ได้ด้วยนะครับ
อ่า คุณส้มบอกว่าเมื่อกี้เรื่องเรื่องข้าวอาจารย์ขายข้าวน่ะเขาจะทำคอนเทนต์เป็นแบบทำนาได้ไหม
โอ้ทำนาผมว่ามัน มันก็ทำได้นะแต่ผมว่ามันความดึงดูดเนี่ยมันสู้อาหารไม่ได้นะ แล้วมันก็ถ่ายยากกว่าด้วยนะครับผมทำนานี่ค่อนข้างยากเลยครับ
สวัสดีค่ะแม่
มันยากเพราะว่า มันยากเพราะว่าเราต้องออกไปถ่ายนอกสถานที่เนี่ยนะครับผมมันมีปัจจัยเยอะเลย ทั้งเรื่องของแดดร้อนทั้งเรื่องของฝนตกทั้งเรื่องของเสียงต้องไมค์อีกโหเยอะแยะเลยครับผม ยากกว่าเยอะเลยนะครับ
เอาเอาที่มันสำเร็จเลยเหมือนอาจารย์ว่าเราหุงข้าวแล้วไปเปิดหม้อข้าวข้าวเลี้ยงไม่สวย โอ้โหออกมาแบบเปิดมาข้าวร้อนอ่ะ ขอบคุณอาจารย์ที่มาแบ่งปันสาระดีน้องอิ๋วถามเลยทุกคนอ่าอยากสวัสดีครับคุณอีท ใครอยากได้ความรู้วันนี้พี่บอกเลยว่ามันเป็นโอกาสไม่ได้ง่ายสวัสดีคุณวรา วรไทยสวัสดีค่ะ อ่าถามได้ถามได้ ขายกาแฟเมื่อกี้ขายกาแฟเมื่อกี้อาจารย์อ่าเข้ามาใหม่อาจารย์เขาถามว่าขายกาแฟ
ก็เมื่อกี้แจ้งไปแล้วนะครับอาหารเสริมสกินแคร์ควรหมอบเลี่ยงก่อนนะครับ เพราะมือใหม่ทำเมื่อไหร่เนี่ยมีความเสี่ยงจะโดนตัดแต้มแล้วก็มีปัญหาเยอะมากๆนะครับผม ผมยังไม่แนะนำนะตรงนี้ผมพูดจากใจเลยนะนะครับผม
เอาตัวที่เราขายเอาตัวใหม่ตัวใหม่อาจารย์ลินมันไม่เห็นพิมพ์เข้ามาบ่อยๆอ่าพิมพ์เข้ามาใหม่อาจารย์ลินพิมพ์เข้ามาใหม่มันมันมันคอมเมนต์มันไหลไงสวัสดีค่ะน้องเจ้าโอ อ่าพี่นุ่มบอกว่าขายยาสีฟันอาจารย์จะทำคอนเทนต์ยังไงคะ
ขายยาสีฟันเหรอครับผมให้ไปหาขมิ้นชันหรือฟักทองนะครับผมเตรียมไว้เลยนะ เสร็จแล้วก็เอามาขยี้กับฟันให้ฟันมันเหลืองๆนะครับผม นะครับเสร็จแล้วเปิดเปิดคลิปนะครับผมก็คือถือแก้วกาแฟนะครับแล้วก็บอกว่า ชอบกินกาแฟแต่ว่ากลัวฟันเหลืองแล้วก็ยิงฟันเลยครับผม จะทำยังไงดีนะเพราะว่า pain point หนึ่งของคนก็คือว่าฟันมันเหลืองนะครับเสร็จแล้วเราก็แนะนำต่อเลยว่าโอ้นี่ไงยาสีฟันของเราช่วยแก้ปัญหาฟันเหลืองได้เห็นไหม ที่ที่ pain point ตรงนี้ได้เลยนะครับผม
ขมิ้นชันขมิ้นชันอย่างไรอาจารย์
หรือฟักทองก็ได้ครับอะไรที่มันเหลืองๆนะครับผมเอามาขยี้ฟันให้มันดูเหลืองๆหน่อยนะครับผม
เห็นไหมทุกคนมองเห็นภาพเลยนะทุกคนสวัสดีครับคุณแดงสวัสดีคุณรันเอาขมิ้นชันเอาฟักทองน่ะมาทา ฟันให้มันเหลือง ว่าอาจารย์ถ้าสมมติว่าเราจะเราเราเราจะเริ่มต้นจากสมมติตื่นเช้ามาน่ะ มีกลิ่นปากทุกคนเป็นเหมือนเราไหมพี่ตู่มองเห็นภาพเลยทุกคนตื่นเช้ามาเป็นเหมือนกันไหมเนี่ยน้ำลายบูด
ถ้ากินปาก กินปากก็ได้ครับผมแต่กินปากมันเห็นไม่ชัดเจนมันเป็นนามธรรมไงแต่ถ้าไอ้ฟันเหลืองนี่มันเป็นรูปธรรมครับผมมันเห็นชัดมากกว่า แต่ก็ได้ครับผมก็ต้องทำท่าด้วยนะให้มันเหมือนนะเอามืออังปากแล้วก็เฮ้อแล้วก็โอ้โหต้องทำหน้าเหม็นด้วยนะครับผมต้องเล่นใหญ่นะครับอย่างที่ผมบอกนะ
พอเรามาเป่า ให้เพื่อนเพื่อนแบบอู้ อะไรเงี้ยไปเลยไปใช้ยาสีฟันได้เลย เออ เปิดช่องใหม่
ต้องเล่นใหญ่ครับ
เปิดช่องใหม่ให้ความรู้เรื่องต้นไม้ อ่าหายาสรรพคุณและประโยชน์พี่ผู้ติดตามเขาจะทำยังไงคะเปิดช่องใหม่ขายต้นไม้
ก็สอนปลูกต้นไม้เลยสิครับผมนะสอนปลูกคะน้าแตงโม ทุกอย่างนะครับผมแล้วก็สิ่งที่ตามมาก็คือเราก็จะทั้งปักตะกร้าได้ขายดินขายเมล็ดขายปุ๋ย นะครับขายต้นไม้ก็ได้สุดท้ายขายความรู้ได้อีกนะครับผมอันนี้โคตรชัดเจนเลยครับผม
อ่า ต้นไม้เนี่ยไม่รู้ว่าเป็นต้นไม้เป็นเป็นไม้ประดับหรือว่านอกจากมันมีต้นไม้ประดับมีต้นไม้ใหญ่หรือว่า ยังไงต้นไม้
ก็จะต้นไม้อะไรก็แนวทางเดียวกันหมดนะครับสอนปลูกได้เลยครับเพราะคนที่เข้ามาดูก็แสดงว่าเขาอยากจะมีต้นไม้ต้นนั้นก็ตรงกับที่เราขายเลยนั่นเอง แนวทางเดียวกันหมดครับผม